สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะฮะ sukieman ครับ เราอยู่ในเกม sololeveling นะครับ Arise นั่นเองนะครับ ก็เกมมันเพิ่งเปิดนะครับ เพิ่งเปิดได้ประมาณ 2 วันเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับสิ่งที่ควรจะรู้แล้วกันนะครับ แล้วก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรนะกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมครับ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Easycard Game Top Up ร้านนี้ครับมีเลือกให้เติมตั้งแต่เงินมือถือเกมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact Tower of Fantasy หรือว่า Ragnarok ก็มีนะครับบัตรเติมเกมก็มีนะครับ Garena Card Riot Card นะครับ Valorant ก็เติมได้นะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ เติมได้ 24 ชั่วโมงเลยครับ แล้วก็ทางร้านนะครับได้จดทะเบียนตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะครับ สนใจลองเข้าเป็นที่นี่เลยครับ www.easycardgametopup.com หรือ Facebook นะครับ easycard แล้วยังมี Line ด้วยนะครับ @easycard.game มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ สนับสนุนผมแล้วนะครับ อย่าลืมสนับสนุนร้านด้วยนะครับ Easy Card Game Top Up ครับ โอเคครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เกมนี้ครับระบบพื้นฐานทั้งหมดจะผูกด้วยตัวของตัวละครหลักนะครับ ยิ่งตัวละครหลักเนี่ยยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับ ระบบต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆ ก็จะปลดล็อก มากขึ้นเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้นะครับผมก็ยัง chapter 9 ยังไม่เคลียร์นะครับ ก็ยังปลดไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่คือตัวของ เนื้อเรื่องหลักเนื้อหาหลักนะครับ อย่างที่สองนะครับจุดสำคัญมากๆเลยจุดหนึ่งก็คือว่าเกมนี้ครับเงินโกที่เราจะได้มาเนี่ยตัวนี้นะคือมันหาค่อนข้างที่จะยากนะครับ แหล่งที่มามันเยอะมากนะครับ มันได้แบบเยอะมากอะแต่ว่าการใช้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะแบบเยอะเลยนะครับ อย่างเช่น ผมมี artifact สักอันนึงนะครับ ผมจะตีบวกอย่างเงี้ยฮะ ข้างล่างใช้เงินโก700ก็ต่อการตีบวกนะครับหรือว่า ไป ที่ใช้เยอะๆเห็นผลเลยจะพวกอาวุธนะครับ ในการอัพอาวุธแต่ละครั้งเนี่ย นะครับ เห็นปะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ต่อเลเวลอะไรเงี้ยเยอะมากนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งตัวละคร Hunter ของเราเองนะครับ ก็ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆในการอัพเลเวลนะครับ นี่ครั้งละพันสองพันเลยนะครับเวลหนึ่งเยอะมากนะครับ ก็ คิดดีๆนะครับ ก่อนที่จะอัพตัวอะไรทำตัวอะไรนะครับ ก็ตัดสินใจดีๆด้วยนะฮะอย่างต่อไปครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือว่า มันจะมีตัวของละครหลักนะครับ ก็คือ player ก็คือตัวเราเองนะครับ ก็คือซองจินอูตัวนี้ นะครับ อีกตัวนึงก็คือเป็น Hunter นะครับ Hunter เนี่ยจะเป็นรูปแบบของตัวทีมของเรานะครับ ที่เราสามารถจัดทีมได้ในการลงดันลง raid อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ Hunter นะครับมันแยกกับตัวของซองจินอูนะครับ
Time to warm up.
ซองจินอูเนี่ยบางเกตบางดันนะครับมันจะใช้ตัวหลักเนี้ยลงได้นะครับแต่ว่าบางเกตก็ใช้ไม่ได้นะครับไปใช้ได้แค่ตัวของ Hunter เท่านั้นเองนะครับ นั่นแสดงว่าเราต้องทำทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Hunter หรือว่าตัวของซองจินอูนั่นเองนะฮะ แล้วตัวของซองจินอูเนี่ยนะครับตัวหลักของเรานะครับ มันจะ เลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแล้วตัวเกรดนะครับตัวเกรดของเรานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับยิ่งเราเลเวลสูงเท่าไหร่พลังโจมตีสูงเท่าไหร่นะครับ ตัวค่าความเก่งของ dungeon ของ raid ของเกรดนะครับก็จะเก่งตามตัวของซองจิอูนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ให้เราได้รู้ไว้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับอีกระบบหนึ่งนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็คือระบบเกรดนั่นเองนะครับระบบเกรดเนี่ย วันหนึ่งนะครับมันจะลงได้ประมาณวันละ10รอบนะครับไม่รวมพาร์ทนะครับไม่รวม VP เนาะ ก็เกรดนะครับมันจะมี rank ต่างกันออกไปนะครับ rank B level เท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะต่างกันออกไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ละเกรดก็รางวัลไม่เท่ากันนะครับมีของรางวัลที่ต่างกันออกไปค่าประสบการณ์ที่ต่างกันออกไปนะครับ ยิ่งความยากเก่งขึ้นนะครับของก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวค่าประสบการณ์เนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราไม่อยากได้เกรดที่มีอยู่ณตอนนี้ให้เรากดค้นหาอีกครั้งนะครับเราเลือก เกรดนะครับที่มัน เหมาะสำหรับเรานะครับอย่างนี้ กดค้นหา มันจะหาให้อีกเกรดหนึ่งนะครับอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกเอาเนาะแล้วเวลาเรา เคลียร์เกรดเรียบร้อยนะครับเกรดทั้งหมดที่เราเคลียร์นะครับไปที่ขุดเจาะเกรดนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดส่งทีมนะครับเข้าไปเจาะเกรดด้วยเพื่อเก็บแร่มานานะครับอย่างเช่นอันนี้ ผมกดส่งขุดไปนะครับมันก็จะมีที่ ทั้งได้หิมนานะครับแล้วก็ได้ตัวเพชรม่วงตัวนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เลือกเอาว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวของ ขุดเจาะตัวนี้นะครับสามารถส่งได้3ครั้งก็คือ3เกรดนะครับ ทุกเกรดที่เราเคลียร์เราสามารถขุดได้หมดเลยแต่ว่ามันจะมีเวลานิดหนึ่งเนาะเรื่องของเวลานะครับแล้วก็มีเลเวลที่แนะนำนะครับเลเวลตัวของทีมขุดนะครับทีมขุดเจาะของเรานะครับดูตรงนี้ นะครับยิ่งสูงนะครับมันก็จะมีพวกของรางวัลที่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ดูตรงนี้เนาะ อันต่อไปนะครับก็เป็น Daily Quest นะครับ Daily Quest ให้เรามาดูตรงนี้นะครับไปดูที่ Mission นะครับ Daily Quest Mission รายวันนะครับให้เราทำให้ครบด้วย นะครับ ทุกครั้งเนี่ยมันจะได้ point มานะครับก็คือตามนี้เลยนะครับได้ทั้งเงิน10,000ได้ค่าชื่อเสียงนะครับได้เพชรนะครับให้เราทำให้ครบนะครับแล้วก็ weekly ด้วยเหมือนกันนะครับรีทุกอาทิตย์นะครับอย่าลืมมาทำด้วยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยจาก quest daily ใช่ไหมก็มาที่ตู้นี้นะครับ เงินสนับสนุนนะครับ ให้เรากดไป อันนี้นะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถ boost EXP ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ไอตัวนี้นะครับรับทันที 6 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นการสนับสนุนพิเศษนะครับจากตัวบัตร VP นั่นเองนะครับ ตัวนี้ที่เรามีนะครับ ยิ่งตัวของเลเวล ตัวหลักเราเนี่ยยิ่งเยอะมากเท่าไหร่ มันก็จะได้ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้ทั้งเงินนะครับได้ EXP ด้วยนะครับ ถ้าเรามี VP นะครับ มันก็จะได้เนี่ยเห็นปะได้EP 30%ได้เงินอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามัน เยอะมากมากพอแล้วเราก็กดรับนะครับ นี่ มากดรับทุกวันนะครับ เห็นไหมได้เยอะไหม เนาะ อ่ะระบบต่อไปครับ ระบบอาวุธนะฮะที่ควรรู้นะครับ ก็คือว่า เราอาวุธแต่ละอาวุธนะครับ ที่เราเปิดได้ในกาชาต่างๆ เนี่ย มันไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ให้เราดูที่ตรงนี้นะครับ ก็คือรูป ตัวของซอนจิอูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เห็นปะ สีฟ้าเนี่ย คือใช้ได้แค่ตัวละครหลักตัวละครเดียวนะครับ แต่ว่าอาจจะมี2สล็อตนะครับ ใช้ได้ 2 อาวุธนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น hunter นะครับ hunter ก็จะใช้ได้แค่ของ hunter นะครับ ไม่รวมกันนะ บางคนอาจจะแบบ เอ้ย เปิดได้อาวุธมีดดาบมาแล้วอยากใส่ให้ hunter อย่างเงี้ย ก็ใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้คือแยกนะครับ อย่างเช่นกาชานะครับ เรามาดูกาชาหน้าตู้นิดนึงนะครับ หน้าตู้เนาะ กาชานะครับ เห็นปะมันจะมีสัญลักษณ์ของตัวของ ตัวหลักของเราอยู่ main ของเราเนาะ นี่ก็คือว่ามันจะได้แค่ตัว main นะครับ ตัว hunter ใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรจะรู้นะครับเผื่อแบบอยากใส่ hunter แล้วใส่ไม่ได้นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญก็คือเรื่องการทำเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ข้ามเรื่องของการทำ challenge ด้วยนะครับ มาดูที่ challenge ครับ challenge เนี่ย มันจะมี chapter อยู่ประมาณ 12 chapter นะครับ แล้วก็จะมี quest เยอะมากนะครับ ไอ chapter ตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ อย่าทำทั้งหมดทีเดียวแบบทั้งหมดเลยนะครับ คือค่อยๆทำไปนะครับ อันไหนที่มันค่อยๆยังไม่เปิดเนี่ยค่อยๆทำไป อย่างเช่นอันนี้นะครับ Clear Mission Log ของผม 3 อันใช่ไหม นะครับ ผมก็กดไปทีหนึ่งใช่ปะแล้วก็กดลงดันทีเดียวพอนะครับ ลงทีเดียวพอ เพราะว่ามันอาจจะไปเปลืองกุญแจนะครับ เราสามารถสมมติว่าตัวเราแบบ level up ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยกุญแจมันอาจจะไม่พอนะครับ อะไรประมาณนี้ค่อยๆ ลงทีละอันทีละอันนะครับ แล้วมาเคลียร์เคลียร์เคลียร์นะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม hunter ที่บรรลุเลเวล20เนี่ย3คน ซึ่งการอัพเลเวลตัวละคร hunter มันใช้เงินที่เยอะมากนะครับ ก็เลยแบบ ค่อยๆทำนะครับ อย่ารีบ แล้วก็มานั่งไล่เคลียร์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 นะครับ จนได้ ตั๋วกาชามาอีก10ใบอะไรเงี้ยใครที่แบบว่าทำแล้วนะครับ ก็ลองมองกลับมาว่ามันเหลือทรัพยากรเยอะขนาดไหนนะ แนะนำให้ค่อยๆทำแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรีบ แต่ว่าตั๋วกาชาเยอะมากเลยนะ อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของระบบพื้นฐานนะครับ แล้วก็สิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะครับในเบื้องต้นเนาะ ก็เดี๋ยวรอ ตัวผมเนี่ยมันปลด chapter อื่นนะครับ แล้วก็ปลดคอนเทนต์อื่นนะครับ จะทำให้ มีคอนเทนต์มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ว่าระบบมันมีอะไรบ้างนะครับนอกเหนือจากตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Like กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ